กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Jum_InDy อีกแล้วกับพี่ที่อยู่ด้วยกัน เราจะทำเมนูปลาม้าต้มยำนะครับผม นี้ก็มีเครื่องปรุงมาแล้วปลาม้า รอสับอยู่นะ <laughs> มาเรามาเริ่มลงเครื่องใส่หม้อกันเลยดีกว่า โอ้โห เสียงรถ ดังสนั่นลั่นโลก โอเคครับผมไปกัน นี่ครับเป็นปลาม้าทั้งหมดที่พี่ผมเขาตกได้มานะครับ วันนี้จะมาทำเมนูต้มยำปลาม้ากันนะครับผม โอ้โห มีกุ้งแม่น้ำมาหนึ่งตัวด้วยนะเนี่ย ยอด ก็ <laughs> ตกมาได้นะ ก็ มาดูกันเมนูต้มยำนะครับผม นี่ครับผมกำลังตอนนี้กำลังต้มน้ำใส่เครื่องขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> ไม่มีขิงนะมีแต่ข่า โอเคครับ รอต้มยำปลาม้ากันดีกว่า อันนึงนะ มาครับน้ำเดือดแล้ว เราจะทำการใส่ปลาลงไปเลยครับผม
<laughs> อ้าวใส่ลงไป
อ่า โอ้ใส่หัวก่อนเลย
ใส่หัวไว้ก่อนให้รองพื้นไว้ก่อน
ขอขอดูหัวปลาม้าหน่อยเป็นไง
นี่ไงตัวเล็กตัวน้อย
อืมมีตัวเล็กด้วย ตัวใหญ่ด้วย
เอา เอาหัวไปรองพื้นก่อน
อืมลองพื้น ลงไปแล้วครับหัวปลาม้าเออหือลงเนื้อลงไปแล้ว มีเนื้อลงไปโอ้โหน้ำ ไขมันมันออกเลยนะ
อืม
ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้มทิ้งไว้ อือหือหอมฉุย อือหือมาไม่ยั้งครับ <laughs> มาไม่ยั้ง ยังไม่หมด ใส่จนน้ำไม่เดือดแล้ว
นี่แหละอุณหภูมิเปลี่ยน
โอเคครับ ต้มต่อไป ยังไม่หมดนะเนี่ย โคตรเยอะ
ไม่หมด
มีปลาตะโกกด้วยยังไม่ได้ลงไปเลย
ตามตะโกกพอแล้วก็ลงไป
อืม เนื้อปลาตะโกกนะครับ อือหือ เดี๋ยวหางนะหางไม่มา
หนังเขาแตกต่างกันไง
อืม โอ้ย น้ำกระเด็น
นี่ เรียกว่าปลากระพง
อืม ของจริง ของจริง
อันเล็กอันน้อยใส่ไปก่อน
ใส่ไปเลย ไอ้นี่เหรอ
นี่
โอ้ย
นี่
กระเพาะไอ้พุง
พุง
พุง พุงปลาม้า <laughs> ลงไปแล้ว โอเคครับ
ลงไว้ทีหลังก็ได้นะน้ำเดือดค่อยใส่
กุ้งไว้สุดท้ายแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวน้ำเดือดมาเจอกันใหม่นะครับผม มาครับผมน้ำเดือดแล้ว เราจะทำการใส่เจ้านี่ลงไป กุ้งแม่น้ำ จ่อมลงไปเลย ลงน้ำลงไปเนี่ย อ่า จมลงไปเลย
อืม
เออ โอเคครับ แค่นี้ก็สุกแล้ว เดี๋ยวไปทำการปรุงกันต่อเลยดีกว่า ไป นี่ ระหว่างรอนะครับผม มาทำเดินชมสวนยามมืดกันดีกว่า อะไรเนี่ย ไฟชมพูชมพูมันคืออะไรนะ เอ้ย หูแทบดับโอ้โหบาโคตรแรง เฮ้ยนี่มัน บอลสีเนี่ย ผมไม่รู้หรอกมันคืออะไรมั่ง ดูดูไปเฉยๆ <laughs> เดินชม อ้าวไฟติดแล้วไอ้รถใครอ่ะอย่าให้รู้นะ เอารถตัวเองมาอยู่เนี้ย ไอ้ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยเราต้มทำกันต้มเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ย้ายที่แล้วนะ
ไหนเอ่ยไหน
เอาข้างนอกหน่อยไม่ไหว นะครับแล้วก็จะใส่พริก ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชีนะครับผมสามอย่างใส่ลงไปเลย ใส่แบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเทเลยครับเทกระจาด เรียบร้อยครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปจัดจานกันต่อเลยครับผมไป มาผมจัดใส่จานแล้วเสียงอะไรเนี่ย <laughs> มาแรงเหลือเกินแต่ละคันโอเคครับมาใส่น้ำปลาเลยครับสองถึงสามสองช้อนครึ่งอะ
เออสองช้อนครึ่ง
อ่าผมให้พี่ผมใส่ให้นะเนี่ยเป็นคนใส่ให้ สองครึ่ง พอ มะนาวไปสักสามแล้วกัน
มะนาวสาม มะนาว
นี่น้ำ จุ๊บโชว์ได้ไหม <laughs> จุ๊บมะนาวโชว์
อืม
<laughs> เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวอยู่แล้ว
อืมมะนาวอาจจะไม่เปรี้ยวก็ได้
นี่บีบแม่งนี้เลย
<laughs> โอ้โหบีบมะนาวอือหือ น้ำลายแตกแล้วสิ
ก็นี่เอา
อืมใส่เข้าไปเลยครับ โอ้โหชอบเปรี้ยวก็ใส่เข้าไป
อืม อืมอืมอืมใส่ไว้ก่อน
อ่า ใส่ผักเพิ่มไหมพริกอะไรเงี้ย
ใส่พริกหน่อย
อืม จัดเข้าไปเลย
พริกเลยนะ นี่สิเออ
<laughs>
ได้อยู่อ่าพอ
อ่า โอเคครับผมใส่ผักชีเพิ่มด้วยนี่แน่
นี่
<laughs> เรียบร้อยครับมาชิมกันเลยดีกว่า
ปรุงก่อนคนก่อน
อ่ะคนเลยคนเลยคนเลย อ่า ปลาม้าปลาม้าเนื้อมันยุ่ยดีนะ <laughs> ต้มนานจัด
ต้องดัง
โอ้ยน้ำมะนาวน่าจะเปรี้ยวน่าดู โอเคครับ ขอลองชิมหน่อย
เปรี้ยว พริกป่นเนี่ย
อืมพี่กินอะไรวะนี่ อ่ะ เราจะใส่พริกเพิ่ม อืมเปรี้ยวพอไหมถ้าไม่พอใส่ได้นะ ใส่เพิ่มได้ใส่เพิ่มได้ แกะนานครับ รัดเป็น ข้าวราดแกงเลย <laughs> ไม่ได้แกะยากจัด อุ้ย แมงอะไรเกาะหลัง
อืม
อืมก็จะใส่พริกป่นแล้วใส่กี่ช้อนนะ
นี่ก่อนก็ได้พอไหม
โอเคครับใส่ไปเลย อืมต้มยำพริกป่น
ยังไม่ ยังไม่รู้ว่าเผ็ดขนาดไหน
อ่าราดเนื้อปลาหน่อย อืมอ่ะลองชิมเลยครับผม ถ้าใส่มะนาวเพิ่มไหมเหมือนจะยังอ่อนมะนาวไปหน่อยนะ
อืม
ไปจัดไปบีบอีกซีกหนึ่ง
เส้นนี้น่าจะพอ
หยอดเลยครับหยอดหยอดมะนาว โอเค โอ้ นัวๆกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> คนยากอือหือหอม อยากให้ดูใกล้ๆอยากให้ดูใกล้ๆอยากให้ดูใกล้ๆใกล้ไปไหมเนี่ย <laughs> เนื้อปลาม้า นานๆจะได้กินที ซึมไปแล้วมั้ง <laughs> คนคนนานจัดเอาเลยครับชิมได้เลยโอ้มีลำโพงเนี่ย <laughs> อืมโอเค
ได้อยู่
มาเรามาชิมกันเลยครับผมมาเรามาชิมกันดีกว่านี่ขอขอเนื้อก่อนเลย ยกขอยกดุ้นเลยนะ อืม โอ้ปลาม้า นี่ นี่ครับผม เนื้อปลาม้าขาวๆมากินกันครับอร่อยไหมเนี่ย อืม <laughs> มีก้างด้วย ปลาของแท้เนี่ยก้างเยอะเกิน อืมอร่อย
ดี
ขอซุปน้ำหน่อย โอ้ อืมอีกคำนึงครับก่อน จากกันไปด้วยปลาม้าอีกคำหนึ่ง คำใหญ่ๆเลย นี่ครับผม เนื้อขาวจั๊วะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่ เนื้อขาวดีเกิน เอาละครับ อืม อร่อยสุดยอด ไปแล้วครับบ๊ายบาย